ของคนไทยมันยังไม่ได้ศึกษา
ครับ
แล้วเรามีมีหลักฐานไงว่าเออเฮ้ยเราป่วยมีมีใบเราเราออกทำรายการ
อืม
ออก YouTube เป็นยูทูบเบอร์แล้วเนี้ย
ครับ
ตัวผมนะ
ผมนี่กลับไปจับที่บ้านนี่สั่งข้างบอกโบเลย
ผมให้ความเชื่อถือเพราะแล้วผมให้ความเสี่ยงกับผู้ป่วยเสี่ยงหมายความว่าเนี่ยผมพกน้ำมันกัญชาตำรวจก็จับผมได้แต่ถามว่าจะจับผมมาเรื่องอะไรเพราะว่าผมเอามาเนี่ยมาให้คุณใช้ให้คุณเลิกป่วยไม่อยากให้ป่วย จริงๆผมก็อยากให้คุณดูนะแต่ถามว่า
หมูเลย
ระดับคนอ่ะมันไม่เท่ากัน
ชิ้นเบลอเลยชิ้นเนี้ย
ฉะนั้นคุณต้องเริ่มจากน้ำมันไปก่อนจนคุณใช้คิดว่าใช้น้ำมันจากหนึ่งหยดเป็นสองหยดจากสองหยดเป็นสามหยดแล้วมันไม่เมาแล้วอ่ะ ทำไมถึงต้องเมา เพราะนี่แหละมันเมาความเมามันจะทำให้เกิดความคิดและใช้กัญชาทำให้เกิดความกลัว
รีบกินข้าว รีบขับรถออกมา
นะแต่กลัวในที่เนี้ยดีกว่าคือกลัวอะไรกลัวกลัวที่กลัวละอายต่อบาป ถ้าฆ่าตัวตายเนี่ยมันเป็นบาป
โลกมียา
เข้าใจยังก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยพอใช้กัญชาธรรมะมันจะเข้าเพราะกัญชามันคือธรรมชาติเราเองอ่ะก็เกิดมาจากธรรมชาติ
ครับ
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกมาจากต่างดาวหรือบินเข้ามา เออฉะนั้นก็ต้องเชื่อธรรมชาติเชื่อในธรรมะเพราะมันมีในธรรมะอยู่ในประติมากรรมฝาผนัง
ลุงอะไรนะที่ว่าแก
นะฮะพระอานนท์
แกทำเกี่ยวกับกัญชาที่แกเสียไปแล้ว
อะไรนะ ปู่ชีวกเห็นป่ะเคยเห็นกุมารเนี่ยเขาทำเรื่องสมุนไพรตั้งนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่แค่กัญชาอย่างเดียว
ลุงตู้ใช่ไหม
สมุนไพรครับ
ใช่ก็เหมือนต้มไก่อะ
ใช่ ใช่
ต้มไก่มันไม่ใช่ใส่กัญชาแล้วมันจะเป็นต้มไก่อะ มันมันมันต้องใส่ขิงข่าตะไคร้ใส่ใบมะอะไรโหนั่นเข้าไป
ใช่ เป็นสมุนไพรทั้งนั้น
มัน ใช่แล้วนั่นแหละเราถึงกินมีรสชาติแล้วมันก็คือไปทำรักษาเราก็คืออาหารเป็นยานั่นแหละก็เหมือนต้มยำไหม ต้มยำนั่นเหมือนกันก็คือ ดังไปทั่วโลกเป็นต้มยำเป็นอะไรรักษาหวัดรักษาไข้ง่ายๆถ้ามึงใส่ไอ้กัญชาเข้าไปรักษามาลาเรียไข้ป่า
ได้ได้ได้อีกหลายอย่าง
ก็แค่หมูบ้านๆที่มันซื้อ
ทหารเขาใช้กันตรงเท่าไหร่แล้วแต่ทีนี้มันแก้เรื่องกฎหมายไง
ชอบแคบหมูแคบหมูอันเบลอเลย
เราถึงดันให้สุดถึงว่าเออเนี่ยต้องถอดกัญชาออกจากยาเสพติดให้ได้
ครับ
อยู่แถวนี้อ่ะพี่
ผมว่ามันเป็นยาที่ยอดเลย
ใช่ก็ถ้าเกิดเราก็สุดยอดอยู่แล้วครับแต่คราวนี้มันแค่ผลประโยชน์ไงไหนจะเรื่องยาเคมีไหนจะยานำเข้าไหนจะไอ้ไลโฟเซตไอ้สารที่ฆ่ายาฆ่าหญ้าเอาจริงๆ
ครับ
ถ้าเกิดคุณใช้มันก็เหมือนฆาตกรฆ่าคนไทยด้วยกันอ่ะคือฆ่าแบบ ค่อยๆฆ่าผ่อนส่วนสุดท้ายไอ้คนไทยก็เป็นมะเร็งสุดท้ายปะ เพราะอะไรกินผักที่มีสารพิษจากดินตั้งแต่ต้นแล้วไง
ครับ
เออเพราะอะไรยาฆ่าแมลง <laughs> นี่แหละมันเรามันถึงแบนกันแต่นายทุนไงเราจะสู้นายทุนยังไงที่มันจะแบบมันเข้ามัน มันซื้อยามาแล้วมันซื้อของเข้ามาแล้วแต่พอดีกฎหมายออกมาปั๊บกูก็ต้องขายของกูให้หมดแม่งกูก็ขาดทุนอ่ะ
นี่
ใช่
เออมันก็เลยเราก็ต้องต่อสู้กับมันไง
ครับ
เราก็ต้องใช้เวลาระยะเวลากับมันหน่อย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อยากให้เข้าใจเข้าถึงกัญชาแล้วก็
ดีนะพี่ดันเลยดันให้มันถูกอะ
เราออกใบรับรองแพทย์ให้เราใช้ให้คุณใช้แบบบนดินไม่ได้ให้ใช้แบบใต้ดิน
ใช่
เนี่ยตอนเนี้ยพี่ไม่มีใบรับรองแพทย์ถูกไหม
ใช่ไม่มีไม่มี
อ่าผมสามารถออกใบรับรองแพทย์ให้พี่ได้แต่ค่าใช้จ่ายอ่ะพี่ก็ต้องออกเองมันก็สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่ใช่ อะไรนะสกลสกลนคร
ได้สี่เดือนคือทั้งหมดทั้งมวลหมอเขาได้
ไอ้สกลนคร
อืม
ผมไม่ได้
ปล่อยแล้วก็อ้างก็ไม่ได้
กฎหมายมีช่องโหว่มันเป็นรอยรั่วไง ฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันถูกต้อง ผมก็แค่มาเสนอเรื่องให้มันถูกต้องเท่านั้นเองพี่ ไอ้น้ำมันเนี่ยมันมันเป็นมูลค่าจริงแต่พี่ปลูกเองได้ไง มันก็ไม่มันก็คือจะตัดเรื่องมูลค่าน้ำพี่ไม่จำเป็นต้องมาทำเป็นน้ำมันไง พี่เอากิ่งก้านใบมาต้มมาทำต้มไก่แค่นี้พี่ก็เป็นยาแล้ว
อืม
มันก็ให้เหมือนกัน
มันมันก็ช่วยได้เหมือนกัน
ใช่แต่รอกฎหมายที่จะให้ปลูกเท่านั้นเองแต่ตอนเนี้ยรุ่นพี่ของพี่เนี่ย
เนี่ยผมอยากขึ้นมาอยู่ด้วยลูกผมเรียนไงตอนเนี้ย
มันได้จดเป็น เอ็มโอยูแล้วไง
แล้วมันก็ยังได้ทำงานครึ่งนึง
อืม
เออมันก็สามารถปลูกได้แต่แค่มันยังติดแค่ว่าเดี๋ยวรอหมอรอทำโรงเรือนเสร็จ
ตอนแรกเหลือหมื่น พ้นสามเดือนไปปุ๊บเหลือเก้าพัน
แล้วมันถึงจะปลูก
ครับ
เออ
ตอนนี้บอกว่า
กลับมาอยู่นี่ยาวเลย
เราก็คือเปิดสู่แพทย์แผน
เก้าพันแล้ว
น่า
ไทย
ให้แล้ว
จะกลับไป
เราไม่ต้องมาเล็งมันมันปลูกไม่ได้คิดจะขายกัญชาไง
เดือนพฤศจิกากลับไปสักเดือนนึงไปหาลูก
เพราะกัญชาเป็นยาเสพติดกฎหมายมันยังเป็นยาเสพติดก็คือ
แล้วคราวนี้
กลับไปอยู่
ต้องถอดมันก่อนไม่งั้นมันก็ยังเป็นธุรกิจไม่ได้
ออฟฟิศบอกว่ามึงไม่ต้องมาทำงานแล้ว
เพราะถ้าอยู่นู่นผมก็ค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ
แต่ถามว่าปลูกเพื่อเอาไว้อะไร เนี่ยพี่ก็
ใช่เลย
รักษา
ป่วยเออ
เรามาอยู่นี่ยังว่าแบบ
ถ้าทำให้มันถูกต้องตามหลัก
น้อยลงมันก็
ผมก็หา
ตามเกณฑ์มีใบรับรองแพทย์มี
ยังพอได้งาน
ถ้าได้ค่าผ่อนรถถ้าถ้ามันให้ลูกเมียกินก็ส่งให้มันกลับไป
อะไรปลูกเพื่อรักษา เรามีโมเดล อยู่ที่วัดจอมทองพิษณุโลกโมเดลก็หมายถึงตัวอย่างนะ
ช่างมันเอาให้รอด
อืม
ว่าเออเรารักษาผู้ป่วยแล้วให้ผู้ป่วยเข้าไปรักษาฟรีแต่โดยการต้องยอมรับว่าเออสิ่งที่เรารักษาคือน้ำมันกัญชา
อืม ครับ
เออแต่มันก็เป็นทางสุดท้ายเพราะหมอบอกว่าให้กลับไปนอนรอที่บ้านอย่างเงี้ยสมมติโรคร้ายๆนะอันนี้คือโรคร้ายแล้วนะเออเช่นโรคมะเร็งโรคโรค
ผมอะตอนอยู่
เข้าใจปะโรคที่มันร้ายแรงที่หมอไม่รับแล้วอ่ะ
ที่อยู่นะผมก็เลยพอพี่ย้ายมาอยู่ทะเลผมไม่ค่อยอยากเข้าไปไง
คือหมอไม่ไหวแล้วเอาไม่ได้แล้ว
มันเยอะไง
เออ
ปล่อย
อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกยากจนยากไร้เนี่ยเพราะมีมูลค่าใช่ป่ะฉายแสงคีโมใครฟรีไม่มี
ใช่โอ้ตรงนั้นผมไม่ค่อยอยากเข้าไปจริง
แพงมาก
<laughs> ถ้าเกิดเข้าใจแล้วมันจะมีมูลค่า
มันช่างมันเยอะผมเลย
อืม
นั่นแหละเหมือนกันกับ
พอ
เนี่ยผมดูแลส่วนใหญ่จะเป็นพวกโรคเอดส์
พอเดินเข้าไปปุ๊บนี่มันจะมองด้วย
ใช่
คือผมจะเน้นพวก
สายตาเดียวกัน
ใช่
โรคเอดส์นี่คือจะแบบ
มันเหมือนมีรังสีเล็กอย่างนึงอะผมไม่ไปดีกว่า
มาเลยเราจะให้การแบบ
ผมเข้าไปหาพี่รอบเดียวเลยผมบอกพี่
ศึกษาแบบไอ้นี่เลยแต่ครั้นี้เอออย่างที่มันแค่บอกได้เลย
พี่บอกไม่ ไม่สนใจเลยเขา
มันเป็นแค่โรคเบื้องต้นแต่ครั้นี้มันจะเป็น
มองเหมือนแบบเอ้ย
แต่จริง
ถึงโรคเสี่ยงถึง
มึงจะมาอยู่นี่หรือเปล่า
แต่จริงๆ
ขั้นนี่ไงเสีย
วะอะไรเงี้ย
แล้วอ่ะพอเข้าไปแล้วไม่มีอะไรก็มีแต่เด็กๆมันจะมีเฉพาะแค่ไม่กี่คนที่แบบว่าไม่
ชีวิตก็คือผมบอกจากซึมเศร้ามันจะกลายเป็นไบโพล่า ถึงขั้นฆ่าตัวตายแต่พี่บอกว่าพี่คิดจะฆ่าแล้วมันก็คือไบโพล่าแล้วแหละ
ไม่อะไรกันเงี้ยส่วนมากจะมีแต่เด็กๆคุยเล่นคุยอะไรกัน
ถ้าเกิดจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นคน
ถือเชือกถืออะไรเดินออกจากบ้านแล้ว
อืม
แฟนตามทัน
ถ้าเกิดเป็นเด็กหรือเป็นคนที่มีครอบครัวเงี้ยเขาก็จะส่งไปบำบัดจิต
มีก็แบบนั่นแหละ ไอ้เหี้ยนี่ใคร
อืม
แล้วบำบัดที่ไหนก็ศรีธัญญา
วะช่างใหม่เปล่าวะกลัวแบบคิดอย่างนี้ไงเราเดินเข้าไปเนี่ย
แต่ศรีธัญญามาเขาไปถึงทำอะไรเขาก็ให้ยาเคมีฉีด
ใช่ใช่
ช่างใหม่หรือเปล่า
ใส่สลิง ใช่ปะ หรือไม่ก็ให้ยาเม็ดกินแล้วมันจะออกอะไรจิตหลอนเพื่อให้แบบผ่อนคลาย
ใช่ แก่เขาเลยที่ไป แก่กับ
ออกฤทธิ์คล้ายๆกัญชา
ก็เลยไปเป็นหัวหน้า หัวหน้าเด็กน้อย
ทำไมไม่ให้เขาใช้ดูดกัญชาไปเลยไอ้ชิบหาย
ใช่
เออมันบางคนก็รู้จักเราแล้วเนาะอะไรแล้วเออก็ดีแต่ทุกคนก็ดีแหละพอเข้าไปแล้วรู้จักกันทั้งนั้นแหละ
มึงขับ แล้วไปใช้พวกนี้เสียตังค์นะอยู่ในสินสัญญาไม่ได้ฟรีนะ มันเป็นระบบธุรกิจ
ก็มีบ้างนิดหน่อย
เมื่อคุณเข้าไปลึกๆศึกษาแล้ว
รู้บ้างรู้บ้างหมดแหละ
จริงอ่ะ
หมอมันมีผลประโยชน์
จริงๆผมว่าเด็กรุ่นใหม่มันไม่ค่อยรู้จักพี่เบิร์ดหรอกถ้าเป็นช่างรุ่นเก่าจะรู้อย่างพวกผมอ่ะ
ให้ก็บอกว่าถ้าเกิดเบาหวานความดันนะถ้าเกิดหัดมา
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช้นะ
พวกเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จักใครหรอกช่างเก่าๆอ่ะ
โอ้ยคุณไม่ต้องมาจ่ายยาอินซูลินจ่ายยาเบาหวานให้หรอกบจ่ายต้องจ่ายยาไขมันที่ต้องมาลดไขมันถูกไหมคนนี้น้ำตาลสูงมากินน้ำตาลมีอะไรเพราะสังคมอ่ะคนใหม่ไม่ได้กิน
ต้องช่างเราที่มาเคยเห็นกันอะไรกันแหละโอเค อืม เด็กใหม่ๆเยอะ
กินก็คือกินปกติกินน้ำอย่างเงี้ยเออแต่คราวนี้มันไม่ได้ขับ
ตอนนี้ความ เออ
ๆนะ
สารพิษออกไงมันก็เลยสะสมจนกลายเป็นน้ำตาลสูงกลายเป็นเขาเรียกเบาหวานนะ
ช่างเยอะขึ้นทุกวันทุกวัน
เยอะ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  ช่าง
ผมก็เป็นความดันแต่พอใช้อันนี้แล้วความดันลด
มันก็เป็นอาชีพหนึ่งไงที่มันหาเงินได้เร็ว
น่ะฮะน่ะ
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งมันเริ่มเยอะกว่านี้ช่วงช่วงช่วงที่แบบว่าอุปกรณ์
ก็ไปวางไม่กี่วันนี้ไปไปรับยาความดัน
ใช้ให้เมา
กระเป๋า
เอาอุปกรณ์กระเป๋า
ความดันลด
อุปกรณ์กระเป๋าเข้ามา
เกือบ
ออกใบรับรอง
ใหม่ๆ
เกือบดีอ่ะเกือบดีเกือบ
แพทย์ เอาบัตร
เออ
สามพันห้า
ประชาชนมาจาก
เออไอ้
รับรองแพทย์แล้วเดี๋ยว
ไอ้ช่วงนั้นอ่ะ
ผมส่งกลับมาให้
ช่วงนั้นอ่ะ เยอะจริง
เออมันจะปลอดภัยกับตัวเรา
มันเชื่อมงาน รู้จักคนนู้นรู้จักคนนี้
เออแล้วเราไม่ต้องมาซึมเศร้าแล้วกูใช้อย่างเปิดเผยสง่าด้วยลูกพี่กูก็มีใบ
คือ แล้วพอ ต่างชาติทดลองปุ๊บ
เอ็มโอ
ถอดใจ
ยู
คนสั่งประโยชน์ยากนะ
นะว่าล่ะ
ก็เลย
เขาพร้อมปกป้องเราอยู่แล้ว
ค่อยๆหายไปใช่ไหม มันจะอยู่เฉพาะ
ถึงเขาไงเขาไม่ปกป้อง
ไอ้คือคนที่รอดก็คือรอดอ่ะไม่กี่คนเนี่ยได้ก็คือเป็นเป็นช่างรุ่นใหม่ๆที่ตามสูตรเข้ามานะ
โทรหาผมเดี๋ยวผมบ้านเมียผมอยู่ตรงนี้ บ้านเมียผมอยู่สูงเนินนี่ เออผมก็อยู่ชลบุรีผมก็วิ่งอยู่นี่แหละ
แต่คือรุ่นที่รอดมาจากตอนนั้น
ชลบุรี โคราช
เราคิดคำนวณได้เลยอะ
กรุงเทพพิษโลก
ว่าวงการนี้มันก็ไม่ใหญ่หรอกรู้รู้จักกันหมด
ก็จะวิ่งวนเงี้ย แต่
คือ
เนาะ
ล่องไป
คือง่ายๆนะพี่เนาะ
ล่องไปนี่แหละก็ให้ความรู้ผู้ป่วยนี่แหละ
ถ้าอย่างรุ่นพวกเราสมัยก็เชื่อมเข็มเองเนาะมันก็ลำบากอ่ะกว่าจะมาเป็นช่างได้ตั้งแต่ละคนใช่ไหม
อืม เขาจะได้เห็นตัวอย่างถ้าไม่เชื่อก็ search เข้าไป
ใช่ใช่ใช่
แต่เด็กสมัยนี้คือแบบ
ใน YouTube
คือของทุกอย่างมันมาแบบมันมีต้นทุนมาให้แล้วอ่ะ
แต่ ก็คือมันก็ต้องใช้โทรศัพท์อ่ะก็คือจะเห็นผมเลยถึงว่าดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
มัน คือมันไม่ได้อะไรมันเลยอ่ะ
เด็กเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักเลยเชื่อมเข็มยังไง
แล้วก็กัญชาก็ได้ นะกัญชาดีขึ้นดีขึ้นเลย
มันรู้จักพ่อเข็มว่าเป็นหน้าต่าง
ชื่อผมก็คือเจ๋งชื่อจริงก็พากเพียร
บางคนรู้จักพลอยด้วยครับ
นี่แหละผมจะเป็น
แม่งหักเสร็จแม่งต้อง
ผู้นำเครือข่าย
หักเอาเข็มออกเอาเก็บก้านไว้
ใช่
ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี
ต้องมา
เอา
แอนตี้ไวรัส
เชื่อมต้องมาโอ้โห
ก็คือใช้กัญชาเนี่ยนะฮะ
แต่
เมื่อก่อนก็
ทางการแพทย์เพื่อ
แต่เก่งนะ
ให้
ช่างรุ่นเราเก่งนะ
ร่างกายแข็งแรงแล้วก็
อุปกรณ์แยก
ตัดความคิดที่ว่าห้ามมีลูกมีเมียสำหรับคนเป็นเอดส์อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ที่นี่ไอ้นั่นที่นู่น เมื่อก่อนหัดสักใหม่ๆยังต้องซื้อก้านเข็มเขาอ่ะ
เพราะว่าผมมีลูกมีเมียได้โดยที่ลูกเมียไม่เป็นเอดส์เพราะว่าเราใช้กัญชาจน
เออ ไอ้ห่าแบบเนาะแบบตกแบบแบบ standard เลยแบบที่หาสักกันนั่นแหละไอ้ที่งานไอ้ญี่ปุ่นแบบ
จนร่างกายแข็งแรงจนหมอไม่จ่ายยาต้านอ่ะเข้าใจปะล่ะ นี่มันคือสุดยอดของคนเป็นเอดส์แล้วเนี่ย
ใช่
นั่นแหละ ผมโดน
แต่
เพราะว่าคนเป็นเอดส์นั้นไม่มียา
ไปแผ่นละร้อย
พี่รู้จัก
รักษา
คือโรคสังเออแล้วมัน
พี่ชัยไหม
ใครใครไหน
เป็นโรคที่สังคมรังเกียจด้วยไง
ชัยพี่ชัยผมยาวที่อยู่ในโอท็อปอ่ะ
เขาบอกอุ้ยเป็นแต่ดูดิ
ที่เมื่อก่อนแกอยู่โคราชนี่ตรงข้างคลังคลังเก่าอ่ะ
เราคือ ร่างกายแข็งแรง
พี่ชัย
พี่ชัยหรือพี่หนุ่มพี่ชัย
ปกติ แถมยังสักได้ด้วย
พี่ชัย เว้ยพี่หนุ่มผมก็รู้จัก
เราผ่านอะไรมาแล้ว
นั่นน่ะพี่พี่หลอก
ใช่ปะล่ะ
พี่หนุ่มเขารู้จักใช่ไหม
มันก็เลยแล้วเรามี
หลอกขายเครื่องสบาวดิ้งผมเนี่ย
มีเรื่องราววิจัยมีอะไรเราถึงออกมาผลักดันทางการเมือง
เออ ผมโดนไปหมื่นหกหมื่นเจ็ดเนี่ย
ทางเขาถึงเรียกว่าไอ้
มารู้ทีหลังไอ้ห่าเอ้ยนั่งตะไบอยู่หลังร้านขอแขกขอแขก
เรียกอะไร การเมือง
ไอ้
มันได้ตำแหน่งก็เพราะ
ไอ้
ผมไม่
ผมนี่แหละเอาจริงๆอ่ะ
ผมอยากเอาเครื่องปลาใส่หน้าแกที่หายหลอกขายผมโคตรแพงเลยตอนนั้น
แต่เพราะไอ้คนที่มันใช้กัญชานี่แหละหายแล้วมันถึงได้แผลเผยแพร่ออกไปแล้ว
เนี่ยนั่งตะไบอยู่หลังร้านเนี่ยก็แค่ไอ้ชิบหายเลยแล้วก็ไปชุบมาหลอกกู
นี่แหละมันแล้วมันตื่นตัวมาสองปีแล้วไงมันไม่ใช่มันเพิ่งมาไง ฉะนั้นมันเป็นยารักษา
แสบเลยพวกเนี้ย
เฮ้ย
ยาซึมเศร้า
สมัยก่อนนี้เนาะ
ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเศร้าคุณโอเคคุณเป็นโรคซึมเศร้าแต่คุณใช้ตัวนี้
อ่ะ ปลอมรอ คือ จริงๆนะทุกรูปแบบมีนะ
ให้เวลากับมันสักสามเดือนหกเดือนใช้
ใช่กว่าจะมาถึงทุกวันเนี่ย
เออ
นานยังไง
ไอ้ไอ้สมุดแบบอะ
นานแล้วครับ
โอ้โหถ่ายเอกสารกันโอ้โหขายกันเป็นเล่มหนึ่งตั้งหลายพัน
กี่เดือน
สี่เดือนแล้ว
เออนั่นแหละโอ
ผม
เมื่อก่อนเคย
เคโอเคก็โอแต่
แต่มันมันดีขึ้นแต่ตั้งแต่สองอาทิตย์แรกเลยดีขึ้นเลย
เคยไปถ่ายแบบที่ร้าน
เออก็มีความคิดมีอะไรใช่
หนักเลยนะ
ครับครับ
เชี่ยดู
ป่ะได้
ใช่
ดูแม่งคิด
ได้คิดได้อะไร
แต่มันนานแล้วนะ
ดูมือเด็มันเล่นเราเด็กดูมัน
มีอารมณ์ด้วยนะ
ใช่ใช่
ไอ้แสบ
เริ่ม
ถ่ายแผ่นละร้อย
<laughs>
เออเริ่มแบบไม่คิดมากเกิน
ไอ้เหี้ย
แม่ยืมก่อน
ไปอะไรเงี้ยก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น
เออ
เข็มว่า
ไปเรื่อย
อารมณ์ดีขึ้นไปเรื่อยๆไหมเออ
เข็ม ขายเล่มไม่เห็นเล่มห้าสิบเล่มห้าสิบ
ก็ใช้ต่อไปแล้วก็วิจัยแล้วก็มีอะไร
เออ
จับมือทำไมนะ
ก็โทรมาหามาปรึกษากันได้
เข็มเข็มเมื่อก่อนมันขาย
เราให้คำตอบหมดเนี่ย
ก้านละ
เมื่อก่อนนะ
แล้วก็
ก้านละหกสิบบาท
เมื่อก่อนกินแต่ยาหมอไม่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 ดีขึ้น
ก้านหนึ่งเข็มเบอร์สามตีเส้นก้านละหกสิบ
จะไปกินแล้วมันเป็นยังไงกินเข้าไปแล้วมันก็
มันก็มึนมันก็
คือทำงานหนึ่งก็หมดไปเกือบสามร้อยแล้ว
สุดท้ายเหมือนมึนๆใช่ไหมเหมือนกันลิเหมือนกันไหมคล้ายๆกันเสียตังค์ปะ
จะ
เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้มีร้านซัพพลายใช่ไหมล่ะเราก็ต้องไปซื้อต่อจาก
ไอ้นั้นคือฟรี
มี
ร้าน
สามสิบบาทสามสิบบาท
จริงปะ อ่าสามสิบบาทเสียสามสิบบาทโอเค
ซื้อตามร้านผัก
ยังยังมีเสียอีกค่ารถ
ค่ารถ
น้ำมันค่ากิน เวลา
ใช่
เบ็ดเสร็จ วันหนึ่งอยู่ไหม
วางไว้ในกระมังลง
แล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้น
เอาไว้งั้นเอาไว้งั้นแหละ
<laughs> ใช่ไหม
เหมือนผ่านไปวันๆเท่านั้นเอง
วางก่อน
ใช่ไหม
คือความคิดความอ่านเราก็ยังไม่มีไม่มัน
มันล้างสมองกูอีก <laughs> ไม่ไม่มันจะกลายเป็นอย่างนั้น
มันยังมันยังเบลอๆแบบ ทำอะไรไม่ไม่ไม่ได้นะ
เออ
แต่พอมาใช้อันนี้ปุ๊บเออมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน
บ้านผมนี่ก็ปลูกเยอะนะ
โอเคก็คิดซะว่าตอนนี้ทางการเมืองเราก็มาทางการแพทย์แล้วก็คือ
ปลูกกันเต็มเลยแหละ แต่ผมไม่กล้าไปเก็บของมันผมไม่รู้จักมัน
ผู้ใช้ก็คือผู้ป่วย
กลัวมันนั่ง
ฉะนั้นคนที่ป่วยก็คือต้องมีใบรับรองแพทย์
แก้ว
อ่าเรื่องใบรับรองแพทย์ผมช่วยได้เรื่อง
แก้วใคร
เขต
น้ำมันผมก็ช่วย
ไม่น่า
ไอ้นี่แก้ว
พี่ได้แต่หลังจากนี้สิ่งที่พี่ต้องช่วยเองก็คือพี่ต้อง
ปึ้ง ไอ้เขตเขตเขตเนี้ยตัวดีตัวล่า
แอบปลูก <laughs> จนกว่าคนวายกับใครอ่ะ
บ้านผมก็เต็มเลย
เดือดเดือดทั้งนั้นแหละ
มันก็คือส่วนใหญ่เนี่ยที่ตำรวจเขาลงหรือเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยเพราะมีคนแจ้งนั่นแหละ
ก็จะไปเก็บของมันแล้ว หายแม่งเดี๋ยวมัน
ใช่ใช่
ถ้าเราสนับสนุนนะฮะเราก็แค่อยากเสรีกัญชาอยากจะถอดกัญชาจาก
พี่มีเมล็ดพันธุ์ดีๆไหมพี่
จาก ไอ้เนี่ยมีมีมีผมเพิ่งได้มาจากเกาะเต่า
ขอหน่อยได้ไหม นะขอหน่อยได้ไหม
เคดำ อ่าไอ้ยไม่ได้ติดมาสิ <laughs> เอาไปไว้เดี๋ยวหลังไม่
อ๋อ
หลังไมค์เดี๋ยวคุยแก
<laughs> นั่นแหละ
ไม่ไป จะเอาไปเพาะพันธุ์นะหน่อย
เออนั่นแหละโอเคได้เรา
เอาแล้วมันต้องดูแลไงพี่ต้องไปไปคอยหมุนอันนั้นมันต้องไปคอยปั้น
เดี๋ยวก่อนไอ้ตรงนั้นอ่ะมัน
เออเนี่ยหลังไมค์